ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุขมีครอบครัวหนึ่งที่ถูกขนานนามว่าบ้านคุณออนซึ่งเป็นบ้านของคุณออนแม่ผัวใจดีที่เป็นที่รักของทุกคนในวันแต่งงานของลูกชายนบและส้มบ้านของคุณออนเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวังใหม่เสียงเพลงและเสียงหัวเราะดังสนั่นอบบ้านส้มในชุดเจ้าสาวสีขาวงดงามมองไปยังนบที่ยิ้มแย้มอยู่ข้างๆเธอรู้สึกตื่นเต้นและประหม่าในเวลาเดียวกันคุณออนยืนอยู่ข้างๆด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นมือของเธอแตะที่ไหล่ของลูกสะใภ้และพูดว่า ส้มลูกสวยมากนะทำตัวสบายๆนะลูกแม่อยู่ข้างๆเสมอ ส้มรู้สึกอุ่นใจเมื่อได้ยินคำพูดจากคุณอ่อนเธอรู้ว่ามีคนที่คอยสนับสนุนและรักเธออยู่หลังจากเสร็จสิ้นพิธีแต่งงานทั้งคู่ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของคุณอ่อนซึ่งมีบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองอย่างไรก็ตามการใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านหลังใหม่ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดส้มต้องเผชิญกับการปรับตัวในบทบาทใหม่ ในฐานะลูกสะใภ้ วันแรกที่ส้มเข้ามาอยู่ในบ้านเธอรู้สึกตื่นเต้นและกลัวในเวลาเดียวกันเมื่อเห็นบ้านที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นของคุณอ่อน เธอหวังว่าจะสามารถเข้ากับครอบครัวนี้ได้ แม่ครับวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างส้มถามคุณอ่อน วันนี้แม่มีแผนจะทำขนมหวานที่พวกเราชอบกันนะมาช่วยแม่ทำกันเถอะคุณอ่อนตอบด้วยรอยยิ้ม ส้มรู้สึกตื่นเต้นและเริ่มช่วยคุณอ่อนในครัวความสัมพันธ์เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆผ่านการทำอาหารร่วมกันและการแบ่งปันเรื่องราวชีวิต ความท้าทายที่รออยู่ แต่ความสงบสุขนี้ไม่ได้ยั่งยืนเมื่อมีเสียงของคุณป้าหนูเพื่อนบ้านที่มีทัศนคติไม่ค่อยดีเกี่ยวกับบทบาทของแม่ผัวเธอมักจะวิจารณ์คุณอ่อนว่าทำไมแม่ผัวต้องดีกับลูกสะใภ้ขนาดนี้ซึ่งสร้างความเครียดให้กับส้ม แม่ครับทำไมคุณป้าหนูถึงพูดแบบนั้นส้มถามอย่างกังวล อย่าไปสนใจเลยลูกสังคมมักจะมีความคิดแบบนี้แต่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วว่าเรารักกันมากแค่ไหนคุณอ่อนพูดให้กำลังใจ ส้มเริ่มเข้าใจว่าความรักและความเข้าใจในครอบครัวสามารถเอาชนะคำวิจารณ์จากภายนอกได้หลังจากการแต่งงานที่เต็มไปด้วยความสุขส้มได้เริ่มต้นวิชวีในบ้านของคุณอ่อนแม่ผัวใจดีแต่เธอก็ต้องเผชิญกับความท้าทายและการปรับตัวในบทบาทใหม่ในขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ผัวและลูกสะใภ้เริ่มก่อตัวขึ้นความรู้สึกและอารมณ์ที่ซับซ้อนก็ค่อยๆปรากฏขึ้นในชีวิตประจำวันเช้าวันจันทร์ส้มตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นเธอรู้สึกมีความหวังที่จะเริ่มต้นวันใหม่ แต่เมื่อเธอเห็นคุณออนเตรียมอาหารเช้าอย่างตั้งใจเธอก็รู้สึกถึงความรับผิดชอบที่ ต้องทำให้ดีในฐานะลูกสะใภ้ วันนี้แม่มีงานที่จะต้องทำเยอะลูกช่วยแม่ทำอาหารเช้าได้ไหม คุณออนถามด้วยเสียงนุ่มนวล ได้ค่ะแม่ส้มตอบด้วยรอยยิ้มพร้อมกับช่วยจัดเตรียมวัตถุดิบต่าง ฮ่าฮ่า ระหว่างที่พวกเขาทำอาหารร่วมกันส้มเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้นกับคุณออนเมื่อพวกเขาคุยกันเรื่องราวในชีวิตส้มได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณอ่อนมากขึ้นในขณะเดียวกันนบก็รู้สึกถึงความกดดันในการปรับตัวเข้ากับชีวิตครอบครัวใหม่เขารู้สึกไม่สบายใจเมื่อเห็นแม่และภรรยาของเขามีความสัมพันธ์ที่ดีแต่ก็ยังมีคำพูดที่ติดอยู่ในหัวจากคุณป้าหนูที่ทำให้เขาเป็นห่วง แม่จะไม่เสียใจหรือถ้าส้มทำผิดพลาดนพถามเมื่อเขานั่งอยู่กับคุณออนในสวน ไม่เลยลูกแม่เข้าใจว่าทุกคนต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดเราทุกคนมีโอกาสที่จะเติบโต คุณออนตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ นบเริ่มรู้สึกว่าแม่ของเขามีทัศนคติที่เปิดกว้าง ซึ่งทำให้เขาเริ่มเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ระหว่างส้มและคุณอ่อนมากขึ้น แต่ในวันถัดมาเมื่อคุณป้าหนูมาเยี่ยมบ้านคุณอ่อนก็ต้องเผชิญกับคำพูดที่ท้าทายอีกครั้ง ทำไมถึงต้องทำดีกับลูกสะใภ้ขนาดนี้ แม่ผัวก็ต้องมีอำนาจอยู่บ้าง ไม่ใช่หรือ คุณป้าหนูถามด้วยน้ำเสียงประชดประชัน คุณอรยิ้มและตอบว่า แม่เชื่อว่าความรักและความเข้าใจคือสิ่งที่สร้างความสุขในครอบครัวถ้าแม่ทำให้ส้มรู้สึกดี และเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด คำพูดของคุณอ่อนทำให้ส้มรู้สึกภูมิใจ และมั่นใจในความสัมพันธ์ของพวกเขาแม้ว่าคุณป้าหนูจะมีมุมมองที่แตกต่างแต่เธอก็ไม่ย่อท้อ หลังจากวันอันแสนยุ่งเหยิง และความท้าทายที่พวกเขาได้เผชิญในช่วงเวลาที่ผ่านมาส้มเริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ในบ้านของคุณอ่อนมากขึ้น ทั้งคู่เริ่มมีความเข้าใจ และมีการสื่อสารที่ดีขึ้นแม้จะมีอุปสรรคจากสังคมภายนอกแต่ความรักในครอบครัวว่าก็ยังคงเติบโตวันเสาร์ที่อากาศแจ่มใสส้มได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานเลี้ยงที่บ้านของเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นโอกาสดีที่จะได้ทำความรู้จักกับคนในชุมชนมากขึ้น และเป็นการเปิดโอกาสให้เธอได้สร้างมิตรภาพใหม่ แม่คะส้มไปงานเลี้ยงที่บ้านคุณการนะคะ ส้มบอกคุณอ่อน ไปเถอะลูกแม่จะอยู่บ้านเองถ้ามีอะไรให้ช่วยก็โทรหานะแม่ คุณอ่อนตอบด้วยรอยยิ้ม เมื่อไปถึงงานเลี้ยงส้มรู้สึกตื่นเต้นและกังวลในเวลาเดียวกันแต่เมื่อได้พบกับเพื่อนบ้าน คนอื่นๆ ความตึงเครียดนั้นค่อยๆลดลง และเธอก็เริ่มสนุกสนาน ส้มใช่ไหม ยินดีต้อนรับนะ คุณการกล่าวทักทายด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตร เมื่อเวลาผ่านไปส้มเริ่มรู้สึกสบายใจขึ้น พวกเขามีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และเธอก็ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนบ้านในชุมชนในคืนเดียวกันนั้น ส้มเริ่มรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นระหว่างเธอและคุณอ่อนการสนับสนุน และความเข้าใจของแม่ผัวช่วยให้เธอมีความมั่นใจในตัวเอง และในการเป็นลูกสะใภ้ แม่ขอบคุณที่เข้าใจส้มนะคะส้มรู้สึกเหมือนมีบ้านใหม่ที่อบอุ่น ส้มพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึก แม่จะคอยอยู่ข้างๆลูกเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณออนตอบพร้อมกับยิ้มอย่างอบอุ่น หลังจากงานเลี้ยงที่บ้านคุณการส้มเริ่มรู้สึกถึงความมั่นใจมากขึ้นในบทบาทใหม่ของเธอในฐานะลูกสะใภ้ของคุณอ่อนการพูดคุยกับเพื่อนบ้านทำให้เธอเข้าใจว่าความรักและความสนับสนุนในครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่สามารถทำให้ชีวิตดีขึ้นได้วันหยุดสุดสัปดาห์หนึ่งคุณอ่อนได้วางแผนจะพาส้มไปเที่ยวที่ตลาดท้องถิ่นซึ่งเป็นที่รู้จักในเรื่องของอาหารอร่อยและสินค้าท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์ส้มรู้สึกตื่นเต้น ที่ได้ใช้เวลาร่วมกับคุณอ่อนและสำรวจโลกใหม่ วันนี้เราจะไปเดินเล่นที่ตลาดนะลูกอย่าลืม เตรียมตัวให้พร้อม คุณอ่อนพูดด้วยความมีชีวิตชีวา ส้มพร้อมค่ะแม่ส้มตอบด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง เมื่อถึงตลาดทั้งคู่สนุกสนานไปกับการเลือกซื้อของสดใหม่ ส้มได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเลือกซื้ออาหารและวิธีการทำอาหารแบบไทยๆ จากคุณอ่อนการเดินไปตามแผงขายของทำให้พวกเขาได้ใช้เวลาร่วมกันและสร้างความทรงจำที่มีค่าทว่าในขณะที่พวกเขากำลังสนุกสนานคุณป้าหนู ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเดิมเดินผ่านมาและมองมาที่พวกเขาด้วยท่าทีที่ไม่ค่อยพอใจ แม่ผัวกับลูกสะใภ้จะไปไหนกันน่าจะไม่ห่วงหน้าห่วงหลังบ้างหรือ คุณป้าหนูถามด้วยน้ำเสียงที่ท้าทาย คุณออนยิ้มและตอบ เรากำลังจะไปตลาดเพื่อซื้อของทำอาหารกันค่ะคุณป้าก็มาเที่ยวด้วยกันสิ แต่คำตอบนั้นกลับไม่ได้รับการตอบรับที่ดีจากคุณป้าหนูเธอยังคงมีท่าทีไม่พอใจและพูดว่า ทำให้ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรต้องกังวลนัก ความกดดันจากคำพูดของคุณป้าหนูทำให้ส้มรู้สึกไม่สบายใจ แต่คุณอ่อนได้ดึงส้มเข้ามาใกล้และพูดว่า อย่าไปสนใจคำพูดของคนอื่น เลยลูกเรารู้ว่า เรารักกันและมีความสุขกันแค่ไหน เมื่อกลับถึงบ้านส้มรู้สึกท้อแท้และหนักใจเธอนั่งอยู่บนโซฟาและเริ่มน้ำตาไหลคุณออนเห็นความรู้สึกของลูกสะใภ้จึงนั่งลงข้างๆและถามว่าเกิดอะไรขึ้น แม่คะทำไมคนอื่นถึงคิดว่าเราจะไม่สามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีได้ ส้มถามอย่างไม่เข้าใจ เพราะบางคนไม่เข้าใจว่าความรักและความสัมพันธ์ที่ดีเกิดจากการสนับสนุนและการเปิดใจให้กันเราไม่ต้องฟังคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี คุณออนตอบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน แม่ทำให้ส้มรู้สึกดีขึ้นเสมอส้มรู้สึกโชคดีที่มีแม่ ส้มพูดพร้อมกับยิ้ม แม่ก็รู้สึกเหมือนกันที่มีลูกมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราคุณออนตอบพร้อมกับกอดส้ม หลังจากการสนับสนุนจากคุณออนในตอนที่แล้ว ส้มเริ่มรู้สึกมั่นใจขึ้นในบทบาทของเธอในบ้านแต่ชีวิต ในหมู่บ้านยังคงมีความท้าทายรออยู่เมื่อคุณป้าหนูไม่ยอมเลิกวิจารณ์และซุบซิบนินทาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างส้มและคุณอ่อนวันหนึ่งส้มได้ยินเสียงซุบซิบจากกลุ่มเพื่อนบ้านขณะไปซื้อของที่ตลาดพวกเขาพูดถึงเธอและคุณอ่อนในทางที่ไม่ดี ดูสิแม่ผัวกับลูกสะใภ้สองคนไปไหนมาไหนกันเหมือนเป็นเพื่อนกันเลย เสียงหนึ่งในกลุ่มพูด ไม่มีใครเคยเห็นแม่ผัวแบบนี้มาก่อน ส้มรู้สึกเจ็บปวดเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้น เธอรู้สึกเหมือนถูกตำหนิอย่างไม่ยุติธรรม และเริ่มมีความรู้สึกไม่สบายใจในความสัมพันธ์กับคุณอ่อนเมื่อกลับถึงบ้านส้มไม่สามารถซ่อนความรู้สึกของเธอได้อีกต่อไปเธอนั่งอยู่ในห้องครัวพร้อมน้ำตาที่ไหลออกมาคุณออนเดินเข้ามาเห็นและรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ส้มลูกเป็นอะไรไป คุณออนถามด้วยความเป็นห่วง แม่ค่ะส้มรู้สึกเหมือนว่าทุกคนไม่เห็นคุณค่าในความสัมพันธ์ของเราพวกเขาพูดว่าเราดูเหมือนเพื่อนกันมากเกินไป ส้มพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ คุณออนยิ้มและนั่งลงข้างๆส้ม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรารู้สึกอย่างไรต่อกันความรักที่เรามีให้กันคือสิ่งที่ทำให้เราพิเศษ แม่คิดว่าเราควรทำให้คนอื่นเข้าใจว่าความรักในครอบครัวเป็นอย่างไรไหม ส้มถาม ถ้าลูกต้องการเราสามารถทำได้ คุณออนตอบด้วยความมั่นใจวันถัดมาส้ม และคุณออนตัดสินใจจัดงานเลี้ยงเล็กๆที่บ้านเพื่อเชิญเพื่อนบ้านและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นพวกเขาหวังว่าจะใช้โอกาสนี้ในการสร้างความเข้าใจและแสดงให้เห็นถึงความรักในครอบครัว ในงานเลี้ยงพวกเขาเตรียมอาหารไทยที่อร่อยและสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองทุกคนมาร่วมงานอย่างคึกคัก ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเรามีอาหารอร่อยๆที่เตรียมมาให้ทุกคนได้ลอง คุณอ่อนพูดด้วยรอยยิ้ม ส้มยืนอยู่ข้างๆรู้สึกตื่นเต้นและหวังว่าจะทำให้ทุกคนเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างแม่ผัวและลูกสะใภ้ของพวกเธอนั้นมีความสุขและเต็มไปด้วยความรักเมื่อเวลาผ่านไปทุกคนเริ่มพูดคุยและสนุกสนานกับอาหารงานเลี้ยงเป็นไปอย่างราบรื่นจนกระทั่งมีคนหนึ่งถามขึ้น เห็นแม่ผัวและลูกสะใภ้ทำงานร่วมกันแบบนี้รู้สึกน่าชื่นชมมากเลยค่ะ เพื่อนบ้านคนหนึ่งพูด ความรักและความเข้าใจคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตในครอบครัวดีขึ้นค่ะ ส้มตอบด้วยความมั่นใจ เมื่อคนอื่นๆได้ยินคำตอบของส้มพวกเขาก็เริ่มมองเห็นความสัมพันธ์ ที่ดีระหว่างส้ม และคุณอ่อนในแง่บวกมากขึ้น หลังจากงานเลี้ยงที่ประสบความสำเร็จส้มและคุณอ่อน เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านและคนรอบข้างความรัก และความเข้าใจระหว่างพวกเขายิ่งแข็งแกร่งขึ้น แต่ชีวิตในครอบครัวยังคงมีเรื่องราวใหม่ๆ ที่รอให้พวกเขาได้เผชิญหน้าวันหนึ่งขณะที่ส้มกำลังทำอาหารอยู่ในครัวคุณอ่อนเดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้ม วันนี้เราจะทำอาหารอะไรพิเศษกันดี ส้มคิดว่าจะทำข้าวผัดกุ้งกับแกงเขียวหวานค่ะ ส้มตอบด้วยเสียงสดใส เยี่ยมมาก แม่จะช่วยทำกับข้าวด้วย คุณออนพูดอย่างกระตือรือร้น ระหว่างที่ทำอาหารร่วมกันทั้งคู่ได้พูดคุยเกี่ยวกับอนาคต และความฝัน ที่มีร่วมกันส้มเริ่มเล่าให้คุณอ่อนฟังเกี่ยวกับความฝันในการเปิดร้านอาหารเล็กๆของตัวเอง ซึ่งทำให้คุณอ่อนรู้สึกภูมิใจในตัวลูกสะใภ้แม่เชื่อว่าลูกสามารถทำได้ แม่จะช่วยสนับสนุนทุกวิถีทาง คุณอ่อนพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ในขณะที่ส้มกำลังตั้งใจทำงานเพื่อเตรียมตัวสำหรับความฝันคุณป้าหนูยังคงเป็นความท้าทาย ที่ไม่ลดละวันหนึ่งเธอเดินเข้ามาในบ้านเพื่อพูดคุยกับคุณออนเกี่ยวกับการทำอาหาร คุณออนทำอาหารดีขนาดนี้ทำไมไม่เปิดร้านอาหารเองล่ะ คุณป้าหนูถามด้วยเสียงที่ไม่พอใจ จริงค่ะแม่ผัวที่ดีควรเป็นแบบอย่างให้ลูกสะใภ้เห็นแต่ทำไมถึงไม่ลองดูว่าเขาทำได้หรือเปล่า ส้มพูดด้วยความกล้า คุณป้าหนูมองด้วยความตกใจแต่คุณอ่อนยิ้มให้กับความกล้าหาญของลูกสะใภ้แม่เชื่อว่า เราทุกคนสามารถทำตามความฝันได้และเราจะสนับสนุนกัน เมื่อเวลาผ่านไปส้มเริ่มทำการเตรียมตัวเปิดร้านอาหารอย่างจริงจังคุณอรคอยช่วยเหลือ และให้คำแนะนำในทุกขั้นตอนส้มเริ่มเรียนรู้วิธีการทำการตลาดและการบริหารจัดการ แม่คะส้มคิดว่าถ้าเราเปิดร้านนี้จริงๆ จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้คนในหมู่บ้านเห็นคุณค่าของความรักในครอบครัว ส้มพูดด้วยความมุ่งมั่น ใช่ค่ะลูก นี่คือการแสดงให้เห็นว่า เราสามารถทำได้แม้ว่า เราจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนใคร คุณออนตอบด้วยความภูมิใจในขณะที่พวกเขากำลังเตรียมเปิดร้านส้มรู้สึกถึงความกดดันจากภายนอกแต่คุณอ่อนคอยให้กำลังใจว่า อย่าให้ความกลัวมาหยุดเราเราได้มาถึงจุดนี้ด้วยกันแล้ว ในวันเปิดร้านส้มรู้สึกตื่นเต้นและกังวลแต่เมื่อเห็นความรัก และการสนับสนุน จากคุณอ่อนและเพื่อนบ้านที่มาร่วมแสดงความยินดีเธอก็รู้สึกมีพลังมากขึ้น ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นี่คือความฝันของส้มและแม่ค่ะ ส้มพูดด้วยความสุข
ในที่สุดวันเปิดร้านอาหารที่ส้มและคุณออนตั้งใจรอคอยก็มาถึงส้มรู้สึกตื่นเต้นและกังวลในเวลาเดียวกันร้านอาหารเล็กๆที่พวกเขาตั้งชื่อว่าบ้านคุณออนเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองเช้าของวันเปิดร้านทุกอย่างพร้อมแล้วทั้งการตกแต่งร้านและอาหารที่ถูกเตรียมอย่างตั้งใจส้มและคุณออนช่วยกันจัดเตรียมทุกอย่างและยิ้มให้กันด้วยความภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้น แม่ค่ะส้มรู้สึกตื่นเต้นมากเลยแต่ก็กลัวเหมือนกันส้มบอกด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ไม่ต้องกลัวลูกเรามีความรักและความเข้าใจที่ช่วยกันทำสิ่งนี้ให้สำเร็จคุณออนตอบด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นเมื่อถึงเวลาเปิดร้านเพื่อนบ้านและคนในชุมชนเริ่มทยอยเข้ามาที่ร้านพวกเขามีความสุขที่จะได้เห็นความสำเร็จของส้มและคุณออน ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะวันนี้เรามีเมนูพิเศษมากมายที่เตรียมมาให้ทุกคนได้ลองส้มพูดด้วยความมั่นใจ การเปิดร้านอาหารเป็นไปอย่างราบรื่นลูกค้าสนุกสนานไปกับการชิมอาหารไทยที่แสนอร่อยในขณะที่เสียงหัวเราะและบทสนทนาดังขึ้นอย่างครึกครื้นในขณะที่ทุกคนเพลิดเพลินกับอาหารส้มสังเกตเห็นคุณป้าหนูเดินเข้ามาที่ร้านด้วยท่าทีที่สงสัยเห็นเปิดร้านอาหารแบบนี้แม่ผัวกับลูกสะใภ้ก็ไม่ต้องแย่งกันทำอาหารแล้วสิคุณป้าหนูพูดพร้อมกับยิ้มบาง ฮ่าฮ่า แต่เราก็ทำอาหารให้คนที่เรารักได้อย่างมีความสุขส้มตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจเราทำสิ่งนี้ด้วยกันและความรักที่เรามีต่อกันคือสิ่งสำคัญ คำพูดนี้ทำให้คนในร้านเริ่มหัวเราะและสนับสนุนแนวคิดของส้ม ในที่สุดคุณป้าหนูก็ยิ้มและพูดว่านั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย ความสุขในครอบครัว เมื่อวันเปิดร้านสิ้นสุดลงส้มและคุณออนนั่งอยู่ที่โต๊ะในร้านพร้อมกับรอยยิ้มและความภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นด้วยกัน แม่ค่ะวันนี้ส้มรู้สึกดีใจมากที่เราได้ทำตามความฝันส้มพูดด้วยความสุข แม่ก็ดีใจที่เห็นลูกเติบโตและทำในสิ่งที่รักคุณออนตอบด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ทั้งคู่รู้ดีว่าความรักและการสนับสนุนกันและกันคือกุญแจสำคัญในการสร้างครอบครัวที่มีความสุขและแม้จะมีอุปสรรคและคำวิจารณ์จากคนอื่นแต่พวกเขาก็สามารถก้าวข้ามไปได้ด้วยกัน